หน่วยที่ 5 ระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด PHEV ในรายวิชาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า รหัสวิชา 20143-2007 สาระการเรียนรู้จะประกอบด้วย 1. ความหมายของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 2. ลักษณะการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 3. ส่วนประกอบของระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 4. ข้อดีและข้อเสียของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 5. ประเภทของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 6. ข้อแตกต่างระหว่างยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดกับยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด 7. ข้อเปรียบเทียบยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดกับยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ ความหมายของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด ยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด เป็นรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยเครื่องยนต์สันดาป และมอเตอร์ไฟฟ้า มีพลังงาน 2 รูปแบบในรถคันเดียว ได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงและไฟฟ้า โดยตัวรถจะสามารถเลือกได้ว่าจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานทั้ง 2 แบบ คือแบบเครื่องยนต์อย่างเดียวและไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ ลักษณะการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด ยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด เป็นระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาต่อยอดจากระบบไฮบริด โดยสามารถประจุพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งภายนอก ทำให้รถยนต์สามารถใช้พลังงานพร้อมกันจาก 2 แหล่ง มีระยะทางการขับและความเร็วที่เพิ่มขึ้นจากไฟฟ้าโดยตรง ลักษณะการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดสามารถชาร์จไฟจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกได้ และสามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าอย่างเดียวได้ ระยะทางไกลกว่ายานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด กระบวนการทำงานก็คล้ายๆกับยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด แต่แตกต่างกันตรงที่ยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดนั้นสามารถชาร์จไฟจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกได้ และจะมีแบตเตอรี่ขนาดที่ใหญ่กว่า ให้กำลังสูงกว่า และวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทางไกลกว่ายานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดมาก ส่วนประกอบของระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 1. แบตเตอรี่สำรอง ในรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบตเตอรี่สำรองแรงดันต่ำจะจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อสตาร์ทรถก่อนที่จะใช้แบตเตอรี่ ซึ่งยังให้พลังงานแก่อุปกรณ์เสริมในรถยนต์อีกด้วย 2. พอร์ตชาร์จ พอร์ตชาร์จช่วยให้รถยนต์เชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟภายนอกเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ 3. ตัวแปลงไฟฟ้า อุปกรณ์นี้แปลงไฟ DC แรงดันสูงจากชุดแบตเตอรี่เป็นไฟ DC แรงดันต่ำ ที่จำเป็นสำหรับการใช้อุปกรณ์เสริมในรถยนต์และชาร์จแบตเตอรี่เสริม 4 เครื่องกำเนิดไฟฟ้า สร้างกระแสไฟฟ้าจากล้อที่หมุนในขณะเบรกโดยส่งพลังงานนั้นกลับไปยังชุดแบตเตอรี่ซึ่งยานพาหนะบางรุ่น ใช้มอเตอร์เจเนเรเตอร์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและฟื้นฟู 5 มอเตอร์ไฟฟ้า ใช้พลังงานจากชุดแบตเตอรี่มอเตอร์นี้ขับเคลื่อนล้อของรถยานพาหนะบางรุ่นใช้มอเตอร์เจเนเรเตอร์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและฟื้นฟู 6 ระบบไอเสีย ระบบไอเสียจะปล่อยก๊าซไอเสียจากเครื่องยนต์ออกทางท่อไอเสียตัวเร่งปฏิกิริยา 3 ทางได้รับการออกแบบมาเพื่อลดการปล่อยไอเสียของเครื่องยนต์ภายในระบบไอเสีย 7 ตัวเติมน้ำมัน หัวฉีดจากตู้จ่ายน้ำมันติดกับช่องรับบนรถเพื่อเติมน้ำมันให้เต็มถัง 8 ถังเชื้อเพลิง ถังนี้เก็บน้ำมันไว้บนรถจนกว่าเครื่องยนต์จะต้องการ 9 เครื่องยนต์สันดาปภายใน จุดระเบิดด้วยประกายไฟ ในการกำหนดค่านี้ เชื้อเพลิงจะถูกฉีดเข้าไปในท่อร่วมไอดีหรือห้องเผาไหม้ซึ่งจะรวมกับอากาศและส่วนผสมของอากาศเชื้อเพลิงจะถูกดูด จุดประกายด้วยประกายไฟจากหัวเทียน 10 ที่ชาร์จบนรถ ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับที่เข้ามาทางพอร์ตชาร์จและแปลงไฟเป็นไฟกระแสตรง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่สำหรับรถลาก นอกจากนี้ ยังเชื่อมต่ออุปกรณ์ชาร์จและตรวจสอบ คุณลักษณะของแบตเตอรี่เช่นแรงดันกระแส อุณหภูมิและสถานะการชาร์จขณะชาร์จแบตเตอรี่ 11 ตัวควบคุมอิเล็กทรอนิกส์กำลัง จะจัดการการไหลของพลังงานไฟฟ้าที่ส่งมาจากแบตเตอรี่ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้าและแรงบิดที่ผลิตขึ้น 12 ระบบระบายความร้อน ระบบนี้จะรักษาช่วงอุณหภูมิการทำงานที่เหมาะสมของเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กำลังและส่วนประกอบอื่นๆ 13 ชุดแบตเตอรี่เก็บไฟฟ้าไว้สำหรับใช้โดยมอเตอร์ไฟฟ้า 14 ระบบส่งกำลัง ระบบส่งกำลังจะถ่ายโอนกำลังเชิงกลจากเครื่องยนต์และหรือมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนล้อ ข้อดีของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 1. ประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง 2. สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ 3. รักษาสิ่งแวดล้อม 4. ขับเคลื่อนได้ดี 5. ชาร์จระบบไฟฟ้าได้เหมือนรถไฟฟ้า 100% ข้อเสียของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 1. ราคาจะมีราคาที่สูงกว่ารถไฮบริดทั่วไป 2. สถานีชาร์จไฟฟ้ามีไม่ทั่วถึง 3. ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาค่อนข้างสูง ประเภทของยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด 1. Extended Range Electric Vehicle นะ EREV อันนี้เน้นการทำงานโดยใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก หมายถึงเครื่องยนต์หลักคือมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เพียงแต่สามารถเติมน้ำมันเข้าไป เพื่อให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานได้ด้วย ซึ่งจะไม่มีการปล่อยมลพิษ pollution และยังสามารถเติมน้ำมันได้ทุกที่ 2. Blend PHEV เป็นการทำงานแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้า จบหน่วยที่ 5 ระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริด PHEV ในรายวิชาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า รหัสวิชา 20143-2007 อย่าลืมดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน และทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะครับ